เจริญพรทุกท่าน ที่นี่หลายๆเดือนหลวงพ่อมาครั้งหนึ่ง แรกก็จะนิมนต์ทุกเดือนทุกเดือน ไม่ว่างงานเยอะ ต้องแบ่งไปให้ที่อื่นเขาได้เรียนบ้าง หลวงพ่อปกติก็ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่นะตะเวน ไปโน่นไปนี่ ได้เห็น คนใหม่ๆได้มาเรียนได้มาฟัง เห็นพัฒนาการ ของพวกเราชาวพุทธจำนวนมาก แต่เดิมเราทำกรรมฐานกันเราทำแบบ บังคับตัวเองบ้าง บางทีก็ สุดโต่งไปข้างไม่มีสมาธิเลย อีกข้างหนึ่งก็สุดโต่งข้างทำสมาธิอย่างเดียว บางทีก็คิดว่าทำวิปัสสนา แต่ความจริงมันไม่ใช่วิปัสสนา วิปัสสนาว่าเห็น ปัสสนะว่าการเห็น วิเห็นถูกเห็นแจ้ง เห็นจริง คือเห็นไตรลักษณ์ของรูปนาม อย่างบางคนทำกรรมฐานกำหนดโน้นกำหนดนี่เพ่งโน้นเพ่งนี่ มันไม่ใช่การเห็นคือการเพ่ง อาการของจิตมันแตกต่างกัน นี่หลวงพ่อ พยายามสอนพวกเรานะให้รู้จัก การพัฒนาจิตให้ถูกซะก่อน แต่เดิมเราก็เคยได้ยินว่าต้องมีสมาธิถึงจะเกิดปัญญา แต่เราไม่รู้ว่าสมาธิมีตั้งหลายอย่าง ไม่คิดว่านั่งสมาธิแล้วก็วันหนึ่งปัญญาเกิด อีกพวกหนึ่งไม่เอาสมาธิเลย กำหนดไปเรื่อยๆบอกว่าเป็นวิปัสสนา คือถ้าไม่ได้เรียน เรื่องจิตสิกขาให้ดี ก็จะไม่มีสมาธิที่ถูกต้อง ถ้าไม่มีสมาธิที่ถูกต้องก็ไปเดินปัญญาไม่ได้จริง งั้นก่อนที่จะถึงเรื่องปัญญาสิกขานะหลวงพ่อจ้ำจี้จ้ำไชมากนะเรื่องจิตสิกขา จนบางคนนึกว่าหลวงพ่อสอนแต่ดูจิตดูจิตมันเป็นการเตรียมจิตให้พร้อมสำหรับการเดินปัญญา เมื่อเรามีจิตที่พร้อมจะเจริญปัญญาแล้วนะเราก็ไปเจริญปัญญาด้วยการรู้รูปนาม จะรู้รูปธรรมก็ได้จะรู้นามธรรมก็ได้ นามธรรมก็มีหลายส่วนส่วนของความสุขความทุกข์นี่ ความไม่สุขไม่ทุกข์นี่เป็นนามธรรมเรียกว่าเวทนา ส่วนของกุศลอกุศลโลภโกรธหลงอะไร เรียกว่าสังขาร เวลาดู จิตที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างนะเราดูผ่านสังขารความปรุงดีปรุงชั่ว จิตดวงนี้เป็นจิตที่ดีจิตดวงนี้เป็นจิตที่ชั่ว เรียกว่าจิตตานุปัสสนา มันดูจิตก็ไม่ใช่ไปดูจิตอยู่เฉยๆก็ต้องดูจิตที่ดีจิตที่ชั่วมันเกิดดับถึงจะเป็นจิตตานุปัสสนา งั้นดูจิตดูจิตบางคนก็พูดแต่ดูจิตไปดูจิตอยู่เฉยๆ ไม่ได้อะไรเลยคือการเพ่งจิต ได้สมถะ ได้อรูปฌาน คนละทางกัน ถ้าบางคนสติปัญญาแก่กล้านะพอผ่านจิตสิกขาแล้วจิตตั้งมั่นแล้ว ก็เจริญ ธรรมานุปัสสนา ธรรมานุปัสสนาเนี่ยมีทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมอย่างเห็นนิวรณ์ ถ้าหากเป็นระดับจิตตานุปัสสนานะก็จะเห็นว่ามีกิเลสเกิดกิเลสดับ แต่ถ้าถึงระดับธรรมานุปัสสนานะมันลึกซึ้งขึ้นไปอีก อย่างก่อนมันจะเป็นกิเลสหยาบมันก็มีนิวรณ์มีอะไรเนี่ยทำให้จิตเศร้าหมอง จิตไม่มีสมาธิ เราจะเห็นนะว่าไม่ใช่แค่เห็นนิวรณ์เกิดขึ้นนิวรณ์ตั้งอยู่นิวรณ์ดับไปรู้เหตุรู้ผลของมันด้วยละเอียดประณีตกว่ากันอีก หรือเห็นกุศล เห็นขันธ์มันทำงานเห็นส่วนที่เป็นกุศลอย่างโพชฌงค์ ทำไงสติถึงเกิดทำไมสติไม่เกิดทำไงธรรมวิจยะเกิดอะไรเงี้ย จะรู้เหตุรู้ผล รู้กระบวนการทำงาน หรือรู้อริยสัจ สิ่งเหล่านี้ ก่อนที่เราจะขึ้นมาถึงการเจริญวิปัสสนามาเรียนรู้ความจริงของรูปธรรม ของนามธรรม รูปธรรมคือส่วนของ ที่เป็นร่างกายส่วนหยาบนี้ ส่วนนามธรรมเป็นความรู้สึกนึกคิดทางใจ มีสุขมีทุกข์มีดีมีชั่วมีความรับรู้คือจิต ก่อนที่เราจะเห็นรูปธรรมนามธรรมได้นะเราต้องมาฝึกจิตฝึกใจให้มีสมาธิที่ถูกต้องซะก่อน ถ้าไม่มีสัมมาสมาธิรองรับแล้วก็ไม่สามารถแยกรูปนามได้ รูปนามมันไม่แยกออกจากกันนะ มันกลายเป็นก้อนเดียวกัน เห็นเป็นตัวเรา รูปนามมารวมกันแล้วมันกลายเป็นตัวเราขึ้นมา พอมันแตกกระจายออกเราจะเห็นเลยรูปไม่ใช่เราเวทนาไม่ใช่เรา สัญญาสังขารไม่ใช่เรานะวิญญาณหรือจิตไม่ใช่ตัวเราเห็นอย่างนั้น งั้นพวกเราต้องเรียนให้ดีนะจิตของเราต้องถูกซะก่อนเราถึงเดินปัญญาได้ ในอภิธรรมบอกว่าต้องมี สมาธินะสมาธิที่ถูกต้องเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา สมาธิมีตั้งหลายอย่างบางอย่างเป็นมิจฉาสมาธิ บางอย่างเป็นสมาธิที่ดี มิจฉาสมาธิเป็นยังไงมิจฉาสมาธิคือสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติ ทำแล้วไม่มีสติลืมเนื้อลืมตัวลืมกายลืมใจ อย่างเรานั่งสมาธิไปเห็นโน้นเห็นนี่นะอย่างนี้เป็นมิจฉาสมาธิ นั่งแล้วเคลิบเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวนั่งสะกดจิตตัวเอง อย่างนี้เป็นมิจฉาสมาธิ ไม่เป็นไปเพื่อการเจริญปัญญา สมาธิที่ดียังมีอีกสองส่วน สมาธิที่เอาไว้พักผ่อนกับสมาธิที่เอาไว้ทำงาน คือสมาธิอันหนึ่งเอาไว้พักผ่อนให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวเรียกว่าอารมณูปนิชฌาน สมาธิอีกชนิดหนึ่งเอาไว้เจริญปัญญาไว้ทำงานคืองานของเราก็คืองานวิปัสสนากรรมฐาน สมาธิอย่างนี้เรียกว่าลักขณูปนิชฌาน ถ้าเราแยกแยะไม่ออกปัญหาใหญ่ของนักปฏิบัติเลยก็คือบกพร่องในเรื่องสมาธินี่แหละ บางพวกไม่ทำสมาธิเลยนะบางพวกทำสมาธิแต่ทำอารัมมณูปนิชฌานหรือทำมิจฉาสมาธิ ขาดสติ อย่างนั้นไม่มีปัญญา หรือให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างนั้นไม่มีปัญญา งั้นสิ่งที่เราต้องเรียนนะให้แตกฉานให้ลึกซึ้งก็คือเรื่องของจิตใจเรานี่เอง จิตใจที่จะเดินปัญญาได้นะจิตเป็นกุศล ประกอบด้วยปัญญา มีสติสมาธิปัญญา แล้วก็เกิดขึ้นมาเอง ไม่ได้หลอกให้เกิดไม่ได้ชวนให้เกิดเกิดโดยอัตโนมัติถ้ายังไม่อัตโนมัติยังทำวิปัสสนาไม่ได้จริง ต้องสติอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติเกิด ถึงจะเดินปัญญาเพราะปัญญานั้นไม่ได้คิดเอาแต่ไปเห็นเอา ถ้าสติสมาธิไม่อัตโนมัติก็ไปเห็นของจริงไม่ได้ งั้นเราต้องค่อยๆเรียนนะค่อยๆฝึกไป แต่เท่าที่หลวงพ่อตะเวนสอนมาเรื่อยๆหลวงพ่อก็พอใจ พวกเราจำนวนมากนะที่จิตมันตื่นขึ้นมา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสมัยก่อนเมื่อ30ปีก่อนนะหายากมาก คนที่จะรู้สึกตัวคนที่จิตจะตื่นมีสมาธิที่ถูกต้องสักคนหนึ่งเนี่ยหายากมาก ก่อนหลวงพ่อเคยสอนเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งตอนหลวงพ่อเป็นโยมเมื่อสัก30ปีก่อนนะ พาเข้าไปกราบครูบาอาจารย์นั่งรถตู้ไปด้วยกันครูบาอาจารย์ท่านจิตไวนะ ท่านหันกลับมาดูเลยท่านนั่งนั่งหันหลังอยู่อย่างนี้ นั่งฉันข้าวหันกลับเลย ว่าไปรวมมาได้ยังไงตั้ง10คนนะตั้งเยอะ ถ้าสมัยก่อนนะคนที่ตื่นขึ้นมาจริงๆรู้สึกตัวได้จริงๆจิตตั้งมั่นมีสมาธิที่ถูกต้องจริงๆมีน้อย มันเลยเสื่อมลงเสื่อมลงนะกรรมฐาน สมัยครูบาอาจารย์ ท่านภาวนาได้ดิบได้ดีกันเยอะมารุ่นหลังก็น้อยลงน้อยลง สมาธิมันไม่ถูกสมาธิมันไม่ดี อย่างบางคนก็หัดพุทโธนะพุทโธพุทโธพุทโธไปให้จิตมันนิ่ง พุทโธให้จิตมันนิ่งก็คือให้จิตมันสงบอยู่กับพุทโธก็เรียกอารมณูปนิชฌาน ได้สมถะ ได้ความสุขความสงบ ได้แรงเอาไว้พักผ่อนแล้วมีแรงจิตใจจะมีแรง จิตเนี่ยถ้าได้นิ่งแล้วจิตจะมีแรงนะร่างกายได้เคลื่อนไหวร่างกายจะมีแรง ร่างกายนิ่งอยู่เฉยๆแล้วง่อยเปลี้ยเสียขาไม่มีแรง ต้องเอ็กซ์ไซส์เคลื่อนไหว ส่วนจิตนะถ้าสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวแล้วจะมีแรง ก็จำเป็นในการปฏิบัติถ้าจิตใจป้อแป้ไม่มีแรงก็ใช้ไม่ได้ นี่จิตใจสงบอย่างเดียวมันไม่พอนะมันต้องตั้งมั่นให้ได้ด้วย จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยมันจะเป็นจิตซึ่งรู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะมันไม่เคลื่อนไป โดยที่ไม่ได้บังคับไว้ ตัวนี้ keyword ของมันนะไม่เคลื่อนไปโดยที่ไม่ได้บังคับไว้ พวกเราจะสังเกตเห็นนะจิตของเราจะเคลื่อนตลอดเวลา เดี๋ยวเคลื่อนไปดูเคลื่อนไปฟังเคลื่อนไปคิดเคลื่อนทั้งวันนะ เราลองดูนะหลวงพ่อจะหยุดพูดแป๊บหนึ่งแล้วลองดูสิจิตเราจะเคลื่อนไปเคลื่อนมาไหมนะ เอาลองดู รู้สึกไหมว่าเคลื่อน กระทั่งที่ว่าทำความสงบนะจิตก็เคลื่อนไปจับอารมณ์อันเดียวที่นิ่งๆนะ สำรวจดูนะมันก็เคลื่อนแทบทั้งหมดนะ ถ้าเราไม่เห็นว่ามันเคลื่อนอยู่ ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นว่าจิตเคลื่อนนะเมื่อนั้นจิตจะตั้งมั่น นี่เป็นกฎเลยนะ ทำไมรู้ว่าจิตเคลื่อนแล้วจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติ เพราะจิตที่เคลื่อนเนี่ยเคลื่อนด้วยอำนาจของโมหะชื่อว่าอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน มันฟุ้งไปทางตาฟุ้งไปทางหูฟุ้งไปทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทางใจคือฟุ้งไปคิดเนี่ย หรือฟุ้งไปทำกรรมฐาน อย่างเวลาพวกเราทำกรรมฐานพวกเราลองรู้ลมหายใจสินะลองรู้ไปที่ลมหายใจ รู้ไปที่ลมเลยนะ รู้สึกไหมจิตมันเคลื่อนไปที่ลมบางคนไม่เคลื่อนไปที่ลมนะเคลื่อนส่ายไปส่ายมาใช่ไหม บางคนไม่ส่ายก็ไหลไปนิ่งอยู่กับลมตัวที่จิตมันเคลื่อนไปจับลมเนี่ยเคลื่อนเรียบร้อยแล้ว เคลื่อนแล้วไปสงบอยู่กับลม ได้อารัมมณูปนิชฌานแต่ไม่ตั้งมั่นนะใจไม่ตั้งมั่นเพราะมันเคลื่อน ทำยังไงจิตจะไม่เคลื่อน ทำไม่ได้ นะทำไม่ได้ถ้าทำได้จิตจะเป็นอัตตาแต่นี้จิตเป็นอนัตตา ให้เรารู้ทันจิตที่เคลื่อน จิตที่เคลื่อนนั้นเคลื่อนด้วยอำนาจของโมหะ โมหะชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน มันฟุ้งไปทางไหนมันฟุ้งไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันซ่านไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายมันไหลไปตลอด ถ้าเมื่อไหร่เรามีสติรู้ทัน ความฟุ้งซ่านเป็นกิเลส จะดับอัตโนมัติเพราะมีกฎของธรรมะก็คือ เมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีกิเลส เมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติ งั้นเราอาศัยกฎของธรรมะข้อนี้แหละรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่าน เรารู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านรู้ทันจิตที่ไหลไปนะ จิตจะตั้งมั่นคือไม่ไหลโดยที่ไม่ได้บังคับ ถ้าเราจงใจไม่ให้ไหลนะใจเราจะแน่น อึดอัด แข็งแข็ง ไม่มีความสุขไม่มีความสบาย แต่ถ้าเรารู้ทันจิตที่ไหลไปทันทีที่รู้จิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตตัวนี้สำคัญมากถ้าไม่มีจิตอย่างนี้นะเราจะเดินปัญญาต่อไม่ได้ งั้นเราค่อยๆฝึกทุกวันควรจะทำในรูปแบบ ควรจะนะควรจะ15 นาที20 นาทีควรทำ ไหว้พระสวดมนต์นิดหน่อยอย่าสวดยาว ยกเว้นเราจะใช้การสวดมนต์เป็นอารมณ์กรรมฐาน ถ้าคนทั่วๆไปนะไม่ได้ใช้การสวดมนต์มาเป็นกรรมฐาน นะเราก็ใช้สวดมนต์นิดหน่อยแล้วก็มาทำกรรมฐานที่เราถนัด หรือทำกรรมฐานอะไรไม่ได้สวดมนต์ยาวๆก็ได้ แต่ไม่ว่าจะทำกรรมฐานอะไรหรือจะสวดมนต์นะ ถ้าจิตเคลื่อนให้รู้ถ้าจิตเคลื่อนให้รู้ อย่างเราสวดมนต์อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาจิตไหลวืบไปคิดเรื่องอื่นแล้วเรารู้ทันนะ หรือเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตหนีไปฟืบไปหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันนะ หรือเราดูลมหายใจหายใจออกหายใจเข้านะเห็นไปเรื่อย จิตหนีไปคิดเราก็รู้ทันจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจเราก็รู้ทันนะให้รู้ทันจิตที่ไหลบ่อยๆนะ แล้วจิตจะไม่ไหล ไม่ไหลแล้วก็จิตจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันจะรู้เนื้อรู้ตัวอย่างมีความสุข อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทำยากเกินไปฆราวาสก็ทำได้ ทำไมทำได้ ทำไมหลวงพ่อกล้าพูดเพราะหลวงพ่อทำได้ตั้งแต่เป็นฆราวาส หลวงพ่อนี่นะครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่สิมเนี่ยขึ้นชื่อลือชาในเรื่องเจโตปริยญาณจิตไวมากเลย แล้วหูไวด้วยนะ ใครคิดอะไรในใจได้ยินนะ ท่านไวขนาดนั้น ท่านเจอหน้าหลวงพ่อท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ผู้รู้ ทำไมเป็นผู้รู้คนยังงงๆว่าหลวงพ่อรู้อะไรรู้หวยรู้เบอร์ไม่รู้หรอก รู้อะไรรู้สึกตัว ใจไหลเรารู้ใจไหลเรารู้ความรู้สึกตัวมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อเรามีใจเป็นผู้รู้แล้วนะเราถึงจะสามารถเจริญปัญญาต่อไปได้ จิตใจที่เป็นผู้รู้นะจะมีลักษณะอ่อนโยน มีลักษณะนุ่มนวลมีลักษณะเบา นะมีลักษณะว่องไว นะไม่หนักไม่แน่นไม่แข็งไม่ซึมไม่ทื่อนะซื่อตรงในการรู้อารมณ์หมายถึงว่าอารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็รู้อย่างที่อารมณ์นั้นเป็นนะไม่เข้าไปแทรกแซงนะ แล้วก็ไม่มีโลภะไม่ได้อยากรู้ไม่ได้มีโทสะไม่ได้ปฏิเสธการรู้ ไม่ได้มีโมหะไม่ได้ลืมเนื้อลืมตัว สภาวะจิตอย่างนี้แหละเป็นจิตที่เรียกว่ามหากุศลจิต จิตที่เป็นมหากุศล งั้นเราต้องสร้างจิตอย่างนี้ให้มีขึ้นมานะจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ สดชื่นสบาย แล้วเราจะสามารถเห็นได้ว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยคนละอันกัน ความสุขความทุกข์กับจิตใจก็เป็นคนละอันกันกุศลอกุศลกับจิตใจก็เป็นคนละอันกัน แถมเรายังเห็นว่าจิตเองก็เกิดดับเกิดดับได้ด้วยนะจิตไม่ได้เที่ยงนะบางคนไปว่าจิตเที่ยง ถ้าใครว่าจิตเที่ยงเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าจิตเที่ยงก็คือจิตเป็นอัตตา มีศาสนาไหนรู้ไหมว่าจิตเป็นอัตตา พวกฮินดูพวกพราหมณ์นะเขาว่าจิตเป็นอัตตานะเรียกอาตมัน นะใช้ศัพท์ว่าอาตมัน เวลาตายนะถ้าเราฝึกสมาธิดี อาตมันหรืออัตตาเราคือจิตนี่เองก็รวมเข้ากับพระเจ้าที่เรียกว่าปรมาตมันบรมอัตตา ถึงวันหนึ่งก็หลุดออกมาอีกมาหมุนเวียนอยู่อย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นจิตขึ้นไปสู่พรหมโลกนะวันหนึ่งก็หลุดออกมาใหม่ ก็หลุดออกมาวนเวียนตกนรกก็ได้อีกหมุนเวียนไปได้อีกยังไม่ถึง ความพ้นทุกข์จริงๆคำสอนอื่นๆเนี่ยจิตเป็นอัตตาเป็นส่วนใหญ่นะอีกพวกหนึ่งจิตศูนย์ไปจิตเป็นอัตตาตอนนี้มีอยู่แต่อนาคตศูนย์ไป นี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกัน มีแต่ในคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละที่พาให้เราเห็นว่าจิตนี้เป็นอนัตตา จิตไม่มีเจ้าของจิตเป็นธรรมชาติรู้อย่างหนึ่งนะเป็นสมบัติของโลก เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับอยู่ตลอดเวลาตรงที่เห็นเกิดดับเกิดดับเรียกเห็นอนิจจัง ตรงที่เห็นว่ามันไม่ใช่ของเราไม่มีเจ้าของนะเรียกเห็นอนัตตา เนี่ยอยู่ในคำสอนของพระเจ้านะที่อื่นไม่มี นี่เราต้องมาพยายามฝึกนะฝึกจิตฝึกใจของเรา ทำในรูปแบบแล้วคอยรู้ทันจิต พุทโธไปรู้ทันจิตหายใจไปรู้ทันจิตดูท้องพองยุบไปรู้ทันจิต ถึงจะเรียกว่าจิตสิกขา ถ้าเรารู้ลมหายใจอย่างเดียวไม่ได้ว่าจิตสิกขาเพราะไม่ได้เรียนเรื่องจิต บางคนมักง่ายนะบอกว่าจิตสิกขาคือการเรียนเรื่องสมาธิงั้นเป็นนั่งสมาธิแล้วเป็นจิตสิกขาไม่ใช่ ถ้าจะทำสมาธิอย่างเป็นจิตสิกขาก็ทำสมาธิทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตไป มันจะเห็นในจิตเนี่ยเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้เดี๋ยวไหลไปเดี๋ยวไหลมาเดี๋ยวฟุ้งไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนะ พอเห็นแล้วมันจะหยุดการฟุ้งโดยที่ไม่ได้บังคับ ใจจะโปร่งโล่งเบานะพระเจ้าจะสอนต่อ บอกว่าเมื่อจิตมีสมาธิอ่อนเบานุ่มนวลควรแก่การงานแล้วนะให้โน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ เมื่อเวลาที่เรามีจิตที่เป็นผู้รู้แล้วเนี่ยอย่ารู้อยู่เฉยๆยังไม่ได้จบภารกิจ ภารกิจของเราก็คือพอเรามีจิตที่มีสมาธิถูกต้องแล้วนะต้องโน้มน้อมไปเพื่อญาณทัศนะ โน้มน้อมไปทำยังไงก็คือใช้จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่แหละนะเป็นคนดูสภาวะธรรมสภาวะธรรมคือรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย อย่างเราเห็นร่างกายนะหลวงพ่อจะสอนกรรมฐานให้อันหนึ่งนะมันจะมอง ได้ทั้งสมาธิแล้วก็ต่อยอดเข้าแยกรูปแยกนามได้เลย ก็คือ การรู้ร่างกายที่หายใจ บางคนดูอะไรก็ดูไม่เป็นนะทำอะไรก็ไม่สงบฟุ้งซ่าน แยกธาตุแยกขันธ์ก็ไม่เป็น อยากทำกรรมฐานที่ง่ายๆนะได้สงบด้วยได้ตั้งมั่นด้วยได้แยกธาตุแยกขันธ์ด้วยนะ มีกรรมฐานอันหนึ่ง ก็คือการรู้ร่างกายที่หายใจ อย่ารู้ที่ลมถ้ารู้ที่ลมนะจะกลายเป็นการเพ่งอารมณ์มันเดียวจะกลายเป็นกสิณลม นะ แล้วก็จะกลายเป็นแสงสุดท้ายลมนั้นกลายเป็นแสง พอได้แสงนะเราย่อได้ขยายได้นะเป็นปฏิภาคนิมิตเข้าฌาน แต่นั้นจะเป็นเรื่องของสมถะล้วนๆได้ความสงบ เราลองปรับใหม่เราคอยมาเห็นร่างกายหายใจ ตอนนี้ทุกคนหายใจอยู่แล้วนะ รู้สึกไปสบายๆอย่าไปดูที่ตัวลมหายใจ ให้รู้สึกทั้งตัวนี่แหละรู้สึกตัวสบายๆเห็นร่างกายกำลังหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้า ลองทำดูซิลองทำ อย่าไปขยับจิต พอให้เริ่มทำก็ผิดแล้ว <laughs> พอให้เริ่มให้รู้ร่างกายหายใจก็ขยับจิต อย่างนี้จิตผิดธรรมชาติอะ เราใช้จิตใจที่ธรรมดาเนี่ยนะจิตใจที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยวิเศษที่สุดเลย หลวงพ่อจะบอกความลับอะไรให้เรื่องหนึ่งความลับอันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้หรอกนะ ก็คือจิตใจของคนปกติ ตอนที่ไม่ได้ถูกกิเลสครอบงำนะตอนที่อยู่ธรรมดาธรรมดาสบายใจอยู่เนี่ย ขันธ์มันแยกอยู่แล้ว เนี่ยคือความอัศจรรย์นะ จิตใจของคนธรรมดาเนี่ยนะ จิตใจของคนธรรมดาเนี่ยเวลาสบายใจมีความสบายใจแต่ไม่เผลอไม่เพลินนะ มีความสุขมีความสบายอยู่ขันธ์มันแยกอยู่โดยตัวของมันเองอยู่แล้ว นี่เวลาเราไปกระทบอารมณ์ปุ๊บเราเนี่ยไปรวบเอาขันธ์เข้ามา รวบเข้ามาเป็นก้อนเดียวกันนะเพื่อเป็นตัวเรา ใครเคยดูหนังซามูไรสมัยก่อนมีไหมใครเคยได้ดูบ้าง สังเกตไหมเวลาจะสู้กันต้องเกร็ง นะพวกเราก็เหมือนกัน เวลาอยู่ปกติยังไม่ได้ชักดาบก็สบายๆนะทันทีที่คิดถึงการปฏิบัตินะเกร็งปั๊บเลยนะแบบซามูไรเตรียมจะฟันกับกิเลสนะ <laughs> ตั้งท่าเลยนะ เวลาเราคิดถึงการปฏิบัติบอกต่อไปนี้ทุกคนปฏิบัติเห็นร่างกายหาย